สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับช่องร้านค้าบ้านนอกอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ ก็ แบบไม่ได้อัปโหลดคลิปนานมากนะคะ อันนี้ก็ขึ้นพศใหม่แล้วนะคะ ก็มาดูบรรยากาศค่ะตอนเย็นนะคะ ตอนนี้เวลาก็อยู่ประมาณ หนึ่งทุ่มสามสิบห้านาทีนะคะเพื่อนๆดู หน้าบ้านนะคะเงียบมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มสามสิบห้านาทีนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ของหน้าร้านเราก็มีเพิ่มขึ้นนะคะ นิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ ปีใหม่แล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆนะคะ อย่างเช่นราคาสินค้าค่ะเพื่อนๆราคาสินค้าก็เพิ่มขึ้นนะคะ ก็ราคาที่เพิ่มนะคะก็จะมีนะคะดัชมิลนะคะนมเปรี้ยวเมื่อก่อนขายสิบบาทนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ขายสิบสองบาทนะคะ แล้วก็จะมีขวดเล็กนะคะเมื่อก่อนห้าบาทตอนนี้ก็เป็นหกบาทแล้วค่ะเพื่อนๆกล่องเล็กนะคะ นี่เลยค่ะ โค้กเป๊ปซี่นะคะก็ขึ้นมาเป็นสิบเอ็ดบาทเป็นที่เรียบร้อยนะคะขวดเล็กนะคะ ตัวนี้ก็ยังไม่มีนะคะยังไม่ขึ้นราคา ไข่ก็ปกตินะคะน้ำ เครื่องดื่มชูกำลังก็ยังไม่ขึ้นนะคะถ้าเป็นพวกขนมเขาจะไม่ขึ้นราคานะคะแต่ว่าเขาจะปรับขนาดเหมือนน่าจะเล็กลงอะค่ะเพื่อนๆสังเกตดูนะคะห่อขนมเมื่อก่อนตัวนี้จะใหญ่มากเลยตอนนี้ก็เหลือนิดเดียวกระติ๊ดเดียว เนี่ยค่ะ เมื่อก่อนห่อมันใหญ่กว่านี้เนาะตอนนี้ก็ เหลือนิดเดียว ตัวอื่นนะคะก็ยังไม่มีนะคะ เนี่ยค่ะตัวนี้เห็นบางร้านขายสิบสองบาทนะคะที่ร้านก็ขายสิบบาทอยู่ อ่าแล้วก็มีนะคะตัวนี้ขายสิบสองบาทนะคะ เมื่อก่อนขายสิบบาทนะคะรับมา สิบห่อก็เก้าสิบห้าบาทตอนนี้มันขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยบาทนะคะเพื่อนๆก็ต้องขึ้นนะคะ ที่ร้านอย่างอื่นก็ยังไม่มีนะคะที่ขึ้นราคาก็จะมีประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆส่วนเหล้านะคะก็ยังไม่ขึ้นนะคะ ก็จะมีช้างกระป๋องค่ะที่เซลล์เขาแจ้ง นี่ค่ะของก็เริ่มแน่นขึ้นนะคะ เปิดร้านมาตั้งนานนะคะก็ยังไม่ไม่เคยเอาไอ้นี้มาใส่นะคะเพิ่งซื้อมา อันนี้เอามาทดลองก่อนสักสองชิ้นนะคะแต่ว่ามันต้องใส่นะคะกันตก ใส่แล้วมันก็ดีนะคะ เนี่ยค่ะ เพิ่งซื้อมาใส่นะคะสามอัน เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะเข้าไปในเมืองนะคะ ซื้อมาใส่ให้หมดนะคะ พวกชั้นวางขนมจะได้ไม่ตกเนาะ เพราะวางของได้เยอะด้วยนะคะ กันตก เขาเรียกที่กันตกใช่ไหม นี่ค่ะ นี่ค่ะ สินค้าเราก็เริ่มจะเยอะขึ้นนะคะ การเรียงสินค้าก็ อืม ส่วนลูกค้าก็ปะปายค่ะ เพื่อนเรื่อยๆค่ะ คงที่นะคะ ไม่เยอะไม่น้อยปกติ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะ ขายดีไหม สินค้าขึ้นราคาลูกค้าก็จะเงียบหน่อยเนาะ แต่ทางร้านเป็นบ้านนอกค่ะ มีไม่กี่หลังคาเรือนนะคะ แต่ว่ามีร้านค้ามาเปิดอีกเพิ่มอีกร้านหนึ่งนะคะ ก็มันจะแย่ลงนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ มีคู่แข่งเข้ามาอีกร้านหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราบริการดีนะคะ มีครบทุกอย่าง ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเนาะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆชาวร้านค้าทุกท่านนะคะ สู้ไปด้วยกันค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ มะแรงเยอะมากเลย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย